วันนี้เรามาตามหาไข่ที่แอบซ่อนอยู่ในแมปอันกว้างใหญ่กันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ ได้เวลาลุยกันละไปลุยกันเลยดีกว่าไหมสตีฟ ได้เลยเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะหาไข่ไก่ไปด้วยกันนะ ได้เลยเต็มตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ไข่ไก่นะครับ แต่เป็นไข่อะไรบางอย่างเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ว่ามันคือไข่อะไรนั่นเอง ฮึบมาถึงไข่เพื่อนเลย นี่ทุกครั้งที่เราได้ไข่มา เราก็จะได้เหรียญมาด้วยนะครับ นี่เลยไข่เพื่อนนี่ เป็นอันนี้นั่นเอง ใส่อุปกรณ์แล้วก็ไข่เพื่อนจะอยู่ข้างหลังเรานั่นเอง สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ในแมปอันกว้างใหญ่นั่นเอง พอเราได้เหรียญมาเยอะๆมากขึ้น เราก็จะเอาเหรียญมาซื้อหางนั่นเองก็คือแสงที่อยู่ข้างหลังเรา โอเค สุดยอดไปเลยนะเราตามหากันเลยดีกว่า เหมือนจะมีข้างหลังนี้เห็นแวบๆนี่ไข่มัดเมลโล่อย่างสวยเลย ไข่มัดเมลโล่อยู่ข้างหลังเราแล้ว ทุกครั้งที่เราหาเจอนะครับ ไข่ใบนั้นก็จะอยู่ข้างหลังเรานั่นเอง มาเรามาเริ่มตามหากันดีกว่า ได้เลยเด็กน้อย ฉันหาอยู่ในบ้านนะ น่าจะมีอยู่สักไข่หนึ่งแหละ เข้ามาดูสิไอ้กระจอก ได้เลยครับเพื่อน อุ๊ย เพื่อนไปแล้วดิ แต่เราเจอแล้ว นี่เอง ไข่แมวสีเทาอย่างสวยเลย มาไปตามหาตรงอื่นกัน ฟืบน่าจะมีตรงอื่นนะเนี่ย รอบๆนี้หรือเปล่า รอบๆบ้านน่าจะมีหรือเปล่านะ มาดูกันดีกว่า เอ้ย มีจริงด้วยอะเด้ นี่ ตรงนี้ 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 ตามมาเลยทุกคน สุดยอดไปเลย เราเจอแล้วอะเด้ นี่เลย ไข่สุนัขเลย ไข่สุนัขได้ไงเด็กน้อย สุนัขออกลูกเป็นตัวนะ โอ้ นั่นน่ะสิแปลกๆอะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ เพราะเราตามหาไข่ไง เป็นแมปตามหาไข่ก็ต้องมีไข่ต่างๆ ได้เลยครับ ตรงนี้เลย เจอแล้ว ไข่ที่ได้รับการยืนยันแล้วอะดิ นี่เลย นี่ไข่เครื่องหมายถูก เป็นสีฟ้าเลย สีน้ำเงินไอ้งอ ใช่ละครับ มาขึ้นไปกัน ข้างบนน่าจะมีอีกหรือเปล่า ข้างบนมีสิ่งปลูกสร้างด้วย ตรงนี้มี ตรงนี้มี ใต้ต้นไม้เลย ไข่สีชมพู ได้ไข่สีชมพูมาแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน นี่ตรงนี้มีอีกข้างหน้าเรานั่นเอง เรื่อยๆเลยนะครับ สนุกดีนะเนี่ย โอ้โห หาไข่แบบนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ นี่เลย ไข่สีเหลือง ได้เงินมาเยอะแล้ว เพียงพอที่จะซื้อเส้นทางหรือยัง เพียงพอแล้ว ซื้อเลยเส้นทางแล้วก็ติดตั้งเลย นี่เป็นสีเหลืองอยู่ข้างหลังเรานั่นเอง อย่างแจ๋ว ใช่แล้วเด็กน้อย ดูสีอื่นดิ ได้เลยครับ ต่อไปมาสีเขียว สีส้ม สีแดง ใช้ 200 300 แล้วก็ 500 โห ค่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ทุกครั้งที่เราหาไข่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง สามารถเล่นฟรีได้นะครับทุกคน สุดยอดไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ข้างบนน่าจะมีนะครับ หอคอยตรงนี้นั่นเอง มา เอ้ยนี่เจอแล้ว ไข่พ่อ นี่มีหนวดซะด้วยเอาเรื่องไข่พ่อเลย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยตรงนี้อีกนะมาดูตรงนี้กันดีกว่าเดี๋ยวนี้ครับไข่คอนกรีตเลยโอ้โหเนียนมากโอ้โหสีอย่างเนียน นี่เรามาเก็บตรงนี้กันชืบไข่ อีโมจิเศร้า เศร้าหมองโอ้โหเป็นรูปร้องไห้นั่นเอง นี่ต้องมีอีกข้างบนนั้นต้องมีแน่ๆไปดูกัน เฮ้ยไข่ตรงนี้เราลืมหรือเปล่าอ๋อตอนนี้เราเก็บแล้วเป็นรูปเครื่องหมายอ่อนแอ ใช่แล้วเด็กน้อยเป็นรูปเครื่องหมายอ่อนแอนะใช่แล้วขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าสิ่งปลูกสร้างเลยอะดี ชุบกระโดดอึ๊บนี่ใต้บันไดนี้มี ฮึบไข่แมวสีส้มแมวออกลูกเป็นตัวนะครับใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแล้วอยู่เมืองไข่ ก็ต้องไข่แมวสีส้มนั่นแหละ หุ้ยอันนี้มีแสงด้วย ไข่แห่งประกาย เอาเรื่องหูมีประกายอยู่ข้างหลังเราด้วยเอาจริงดีอย่างแจ๋วนี่ ตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวไปดูตรงอื่นกัน ชึบในเมืองทะเลทรายแห่งนี้ต้องมีบ้างแหละ ดูกัน ว่าแล้วก็เจอเลยอะดิสุดยอดไปเลยอย่างแจ๋วเจอแล้วไข่แห่งเมืองทะเลทรายนี่ไง epic เลยไข่กระดาษแข็ง เรามาดูตรงอื่นต่อตรงนี้ก็มีอีกนี่เราเจอเรื่อยๆรัวๆเลยอะดิใช่แล้วล่ะเขาทำมาแบบเล่นง่ายๆน่ะใช่แล้วไข่ปาร์ตี้เลยไม่ยากเท่าไหร่ด้วยทุกคนก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่เป็นเมืองแห่งทะเลทรายน่าจะเป็นพีระมิดอียิปต์แน่นอนข้างหน้านี้ กระโดดขึ้นไปชุบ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  นี่เจอแล้ว ไข่ไดโนเสาร์เลยนี่อยู่บนหอคอยเลยมีตัวไดโนเสาร์เกาะอยู่ข้างหลังด้วยอย่างแจ๋วเลย ตรงข้างหลังนี้ก็มีอีก เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยตรงนี้เราพลาดหรือว่าเราเก็บไปแล้วนะ อ๋อไม่ใช่ไข่ข้างหน้าเราตาฝาดเล็กน้อยอะดิ นี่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 ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีชื่อไปกันฟูตรงนี้อีกแล้วไข่ตำรวจเลยเสียงแจ๋วแถวนี้มีไหมนะแถวนี้มีไหมนะมีเด็กน้อยเข้ามาดูข้างในสิได้เลยไข่ยาสีฟันซะด้วยอย่างแจ๋วเลยได้ไข่ยาสีฟันแล้วสวยงามมากเรามาดูข้างบนกันนี่กันดีกว่านะครับ ชุบอุ๊ยกระเด้งชุบกระโดดวู้ฮู้ วู้ฮู้ต้องมี ไข่กูรวยอะดิและตอนนี้เรามีเงินอยู่490 บาทแล้วเพียงพอที่จะซื้อหางแล้วแน่นอนเอาเป็นหางสีเขียวเลยละกันนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละนิด สีเขียวเลยข้างหลังเราเป็นสีเขียวแล้วอย่างแจ๋วเลยอะดิ สุดยอดไปเลยมาตามหาไข่ตัวอื่นกันดีกว่าปึ๊บไปกันเลยหมาในเมืองแห่ง น่าจะเป็นทะเลแล้วตอนนี้ ในเมืองทะเลแล้วเมืองทะเลทรายเราผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นเมืองทะเลธรรมดาแล้วดิ นี่เลยหมู่เกาะอันดามันสุดยอดไปเลยนะเนี่ยนี่เลยมาถึงก็เจอเลยอะดิใกล้ๆเลยไข่ใส่แว่นซะด้วยไข่พ่อเจ๋งนะดิโอ้โหระดับ epic เลยไข่พ่อเจ๋งซะด้วยเอาจริงไข่พ่อเจ๋งนะครับกระโดดเข้าไปทางนี้ ฮึบอุ้ยโหมีเขาวงกตด้วย โอ้โหไข่วงกตแบบนี้แล้วเราจะเข้าไปไง เราไปผจญภัยในเขาวงกตกันดีกว่าทุกคน ชุบไปกันเลยมาเข้าทางนี้แหละ ไปทางขวาก่อนเลยครับ ฟืบ เตรียมตัวชึบทางนี้มีไหมไม่มีอะเด้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราต้องวิ่งไปตามทางนะแบบนี้แหละไม่น่าจะยากเท่าไหร่หรอกเขาวงกตน่ะมีไข่อยู่แค่ใบเดียวแต่เราต้องตามหาให้เจอ ได้เลยครับต้องมีไข่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ฮึบ อุ้ย ทางสุดทางเดินนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เว้ยอุ้ยยากจริงๆนะเนี่ย โอ้โหดูดิหาไม่เจอดิหาไม่เจอหรือเธอไม่มีนะเนี่ยนี่ไงเจอแล้วดิ ฟืบสุดยอดไปเลยไข่เงินระดับตำนานด้วยแล้วเราก็วาร์ปไปที่ ชายหาดกันนี่เรากลับมาที่ชายหาดแล้ว เราเข้าเขาวงกตเราพิชิตแล้วดิเขาวงกตอย่างแจ๋วตรงนี้มีหรือเปล่าชายหาด ชายหาดชายหาดชายหาด ชายหาดชายหาดเหมือนจะไม่มีแฮะตรงนี้ มีทุกคน ตรงข้างหน้าเรานั่นเอง นี่ไข่อัปเดตหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้หรือเปล่า นี่อันนี้ฮึบนี่กองไข่คู่ เป็นไข่คู่เลยสุดยอดไปเลยอะดี เราไปตามหาตรงอื่นกัน เหมือนจะมีสะพานให้เรากระโดดข้ามอุ๊ยไม่ใช่แล้วล่ะตรงนี้เป็นน้ำนิดนึงนะครับ นี่ตัวเราเปียกน้ำครึ่งตัวเลยแล้วเราก็มาเก็บไข่เรืองแสงตรงนี้กัน นี่เลยไข่นีออนสีเหลืองอะดิอย่างแจ๋วแล้วเราก็มีเงินเพียงพอที่จะซื้อหางแล้ว นี่สีส้มเลยใส่สีส้มไปเลยนะครับและข้างหลังเราก็เป็นสีส้มแล้ว อย่างแจ๋วตรงนี้มาอีกแล้วเก็บปึ๊บ ไข่นีออนสีชมพู อู้อย่างแจ๋วมีตรงนี้ด้วย ชึบไข่สีฟ้า อย่างแจ๋วตรงนี้มาอีกไหมไข่รูปยิ้มหรือเปล่าไข่โนบปะเด้ น่าจะเป็นไข่นูปะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยบนเรือนี้ก็มีนะไข่ เราต้องหาทางขึ้นเรือนะเด็กน้อย เดี๋ยวเลยครับเราจะขึ้นเรือยังไงอะมันไม่มีทางขึ้นเลยอะดิ หรือว่าจะตั้งไว้เอาเท่หรือเปล่า น่าจะตั้งไว้เอาเท่เนี่ยเพราะไม่มีทางขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตรงอื่นกันรอบๆ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะครบถ้วนแล้วนี่เป็นเมืองหิมะแล้ว เป็นเมืองหิมะแล้วอย่างแจ๋วเลย นี่เรามาผจญภัยเมืองหิมะกันแล้ว ตอนนี้เหมือนเมืองหิมะก็จะไม่ค่อยมีไข่เท่าไหร่นะครับ เหมือนจะมีไข่ตรงนี้แต่มีน้อยไข่ซานต้า เหมาะสมมากอย่างแจ๋วใช่แล้วล่ะซานต้าชอบอยู่เขตหนาวน่ะใช่แล้วสำหรับเด็กที่ปฏิบัติดี ใช่แล้วนี่ไข่แห่งเงาเอาเรื่อง ชุบกระโดดอุ้ยอุ้ยยากจริง มีไข่อยู่ตรงนั้นด้วยไปกันฮึบ ต้องกระโดดไปแบบรวดเร็วอะดิแต่ว่าถ้ารวดเร็วเราจะเบรกไม่ได้ ฮึบต้องกระโดดฮึบแบบนี้ออบบี้โห ไปกันเลย let's go เรามาถึงแล้ว ตู้ไข่สแต็กไข่3ชั้นเลย อย่างแจ๋วน่าจะมีตรงอื่นอีกนั่นไงเจอแล้วเห็นอะไรแวบๆที่เบ้าตาดีเต็มตัวเลยตรงนี้ก็มี เก็บตรงนี้ก่อนเต็มตัวนะครับฟืบฟิวไข่หิมะเลยระดับธรรมดาซะด้วยนี่เต็มตัวเลยตรงนี้หรือเปล่าชึบไข่น้ำแข็ง แล้วเงินเราก็เพียงพอที่จะซื้อหางสีแดงแล้วติดตั้งเลยแล้วมีหางสีแดงแล้วอย่างสวยเลยดิ ตรงนี้ฟึบมี ฟึบ นี่เลยไข่อนิเมะเลยอะดิอย่างแจ๋วเลยสุดยอดไปเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิวโอ้โหโอ้โห โอ้โห